สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องยามดึกๆครับ วันนี้วันที่ 13 เดือนเมษายน 2566 ครับ เป็นวันปีใหม่ไทย เข้าเวรคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาตั้งจุดบริการนะครับ ประชาชนนะครับ พี่น้องสัญจรไปมานะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอพี่น้องมีความสุขนะครับ ในปีใหม่ไทย ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรค ปราศจากภัย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรม ขอสิ่งนั้นพลันสำเร็จ สำเร็จครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องมีอายุจำเริญเกินกว่าร้อย ให้มีทรัพย์ใช้สอยเกษมศานต์ ให้เจริญสุขสิริปีตินาน ให้มียศอาจหาญงานที่ทำ ให้มีกำลังวังชาสุดแกร่งกล้า ให้มีผิวพรรณวรรณะงามคมขำ ให้พี่น้องมีสุขทุกข์ภัยไม่ครอบงำ ขอพี่น้องมีความสุขในปีใหม่ไทยตลอดปีตลอดไป อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ ไปไสมาไสปลอดภัย ทุกคนทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ